สวัสดีค่ะทุกคน
I get some bands and I get some bands and my little baby, yeah. I get some bands and I get some bands and my little baby, yeah. I get some bands and I get some bands and my little baby, yeah. I get some bands and I get some bands and my little baby, yeah.
วันนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะ ไปทำสวยกันไปเปลี่ยนผมกัน เพราะว่าเบื่อผมบลอนด์ละเดี๋ยวเราไปทรงแปลกๆประหลาดประหลาดกันดีกว่า ถ้าว่างก็เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนเล็บด้วยเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็จะไปต่อขนตาปลอมแล้วก็จะไปติดฟัน แล้วก็ไปติดปีกติดแข้งติดให้เป็นกาฟ้าไปเลย ทำอะไรให้มันเวอร์เลย แต่งหน้าก่อนดีกว่าเพราะว่าตอนนี้เริ่มสายละสายเสมอ มาถึงร้านแล้วค่ะ กินข้าวก่อนดีกว่า สั่ง ก๋วยเตี๋ยวอะไรก็ไม่รู้น่ากินมาก เป็นเย็นตาโฟน้ำข้น ดูดิทุกคน คือถ้าเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวใช่ป่ะตูจะชอบสั่งเป็นแบบมาม่า แต่เมื่อก่อนตอนเด็กๆชอบกินเส้นเล็กโตมาชอบกินเส้นมาม่า มันกรุบกว่า อร่อยมาก ตอนนี้อยู่ที่ร้านแล้วก็จะมาแก้ผมก็คือจะทำเป็นแบบบ๊อบสั้นหน้าม้าที่แบบประมาณคางก็จะลองทำดูจริงๆเคยทำแล้วล่ะตอนแบบมหาลัยแต่พอโตมาเรายังไม่เคยทำคือจะเป็นคนที่แบบว่าถ้าต่อผมยาวมานานๆอะไรเงี้ยถ้าจะมาเปลี่ยนทรงผมจะชอบทำให้มันสั้นไปเลยเปลี่ยนลุคไปเลยมันจะได้ว้าวว้าวซ่าแม่เข้าใจปะคือยังไงให้หมดวะเนี่ยมันร้อนอะก๋วยเตี๋ยวอะเวลากินก๋วยเตี๋ยวเป็นปะชอบใส่น้ำแข็งให้มันหายร้อนไง ตอนนี้ก็คือถอดผมออกหมดแล้วค่ะมาอยู่ในสวรรค์บ้างเนี่ย ควันขโมงโฉงเฉงทำทรีทเมนต์นะคะคุณผู้ชมนอนไปมาลุ้นกันผมจะเป็นยังไงเคยหายใจไม่ออกควันเข้าจมูก และนี่คือผมที่เหลืออยู่ของเรานะคะ <laughs> ได้เสร็จเรียบร้อยดีใจนะที่ยังมีผมเหลืออยู่อ่ะเดี๋ยวตูนนะคะจะต่อผมอย่างนี้ให้เป็นแบบนี้
Once upon a time, and I heard that I was ugly. Came from a bitch who nigga wanna fuck on me. My face bomb, ass tight.
ทำสวยขั้น2นะคะ ยังไม่เสร็จคือเราไปทำผมมาแล้วใช่ปะเหลืออย่างที่ตูชอบทำมากเว้ยคือการทำเล็บอะเห็นว่ามันมีเล็บอยู่แต่ว่าเราอยากให้มันปังกว่านี้ดิฉันเลยเจอร้านร้านหนึ่งในอินเทอร์เน็ตมาเว้ยมัน weird มากมันเหมาะกับฉันมากวันนี้มาถึงร้านแล้วที่ร้านไรค่ะมาถึงร้านแล้วแล้วเขามีความเป็นญี่ปุ่นน่ารักมากเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะทำเล็บออกมาเป็นยังไงอะ
Back, party back, and all you bitches up. If it's up, up, if it's up, up, then it's up.
นี่แบบที่ตูนเลือกนะคะ มันก็จะมีความเป็นแบบพังๆ ป๊อปๆหน่อย เป็นสีแบบนีออนนีออนเฮ้ยน่าสนุกอะไม่ค่อยเห็นที่ไหนทำ คือเล็บแปลกๆแบบเนี้ยตูนเคยไปทำที่ญี่ปุ่นแล้วถ่ายคลิปให้ดูแล้ว ทุกคนจำได้ไหม แล้วก็จะมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ตูนเคยทำที่ขอนแก่นเป็นเพื่อนตูนไว้คือมันจบศิลปกรรมมา มันแบบเขาเรียกว่าแนวแบบมัน art art อะแต่ว่าคือที่ไรสตูดิโอเนี่ยเขาก็จะมีความเจาะเพิ่มด้วย ให้มันดูเป็นแบบว่าญี่ปุ่นเพิ่มไปอีก แล้วคือร้านนี้มีความญี่ปุ่นอีกตรงที่ว่าร้านทำเล็บเขาจะอยู่ในตึกนะ ร้านเนี่ยก็อยู่บนตึกอีกชั้น3ซึ่งหายากมากคือญี่ปุ่นเป็นอย่างนี้จริงๆเว้ยแก คือมันจะอยู่ในตามซอกมันไม่แบบเป็นร้านแบบใหญ่ๆที่เขาแบบฮิตกันกลิ่นอายตรงนี้ตูนแบบญี่ปุ่นมาก feel เวอร์และช่างทำเล็บมีคนเดียวจองคิวข้ามผ่านวัน40วันเยอะไปไหม <laughs> อุ้ยชอบมากดอกดัดจริตมากสีรองเท้าแตะซินเดอเรลล่าคุณผู้ชมค่ะนี่ดูสิโอ้ยอันนี้ก็น่ารักนี่คือให้เขามา custom ได้เลยค่ะหรือว่าเราจะหาแบบมาให้เขาทำก็ได้ไหนไหนดูสิเวอร์ก็ชอบนะอยากรู้ไหมว่ามันจะติดอยู่ตรงไหนบนเล็บเราเคยมีคนทำแล้วบ่นบอกว่าใช้ชีวิตยากไหมคะ
มีแต่คนอื่นอ่ะชอบมาถามว่าเขาใช้ชีวิตกันยังไง แต่คนทำไม่ค่อยบอก
อ่ะเดี๋ยวตูทำผมเสร็จนะเดี๋ยวเราจะไปต่อขนตากันใช่ไหมตูจะทำให้ดูว่าเล็บเราจะสามารถทำอะไรได้ไหมเดี๋ยวตูจะทำการแบบว่าทำให้แบบเล็บของเรามีความไม่เท่ากันด้วยแปลกใหม่มากในไทยไม่เคยเห็น
Slide to the right. Slide to the left. Slide to the right. Slide to the left.
นี่อยู่กับเจ้าของร้านสุดแซ่บนะคะจาก Hollywood Lashes นะคะที่ทำสวยเลยยังไม่เสร็จนะคะ ไปทำผมมาแล้วทำเล็บมาแล้ว วันนี้เราจะติดฟันเพชรค่ะคุณผู้ชมตื่นเต้นมาก แล้วก็เดี๋ยวจะต่อขนตาด้วยแบบเวอร์ไปเลย เปลี่ยนลุคแบบสุดตั้งอยู่ที่ตึกสหกรณ์เอกมัยนะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มทำการติดเพชรที่ฟันก่อนเลย ปกติติดเพชรที่ฟันนี่เขาเรียกว่าอะไรคะ
Tooth gem
Tooth gem จริงๆตูเคยทำ grills ด้วย
Grill กับ tooth gem ไม่เหมือนกัน grill ต้องแบบว่าอยู่ต้องโม้ฟัน แล้ว grill มันเอาออกแล้วก็
เอาใส่ได้
แต่ tooth gem จะอยู่ได้ถึง1 ปีเลย
หรอเอาแล้วถ้าเราเบื่อ
ก็ไปถอดได้
ถอดที่นี่ได้ไหม
ต้องถอดกับหมอฟัน
อ๋อ ตื่นเต้นทุกคน อันนี้เป็นร้านแรกไหมคะในไทย
ใช่ร้านแรกเลย
เวอร์นะจริงๆเขามีหลายบริการมากใน Hollywood Lashes นะคะไม่ว่าจะเป็นสักปากสักแก้ม BB Glow มันก็คือจะทำให้ผิวของเราดูวาวฉ่ำไปด้วย
แล้วก็
ลิปขนตา ใครที่เป็นสายฝอก็แนะนำร้านนี้นะคะ แบบรสแซ่บไปดูขั้นตอนการทำ
ถ้า natural ไม่ต้องมานะคะแค่นี้
ลุค natural ไม่ต้องมา เอาเป็นลุคเวอร์ ทุกคนค่ะ ซึ่งร้านเนี้ยตูนอะเริ่มทำกับโรซ่าตั้งแต่โรซ่าแบบฝึกหัดเนาะตั้งแต่โรซ่าอยู่ที่บ้านอะแล้วชวนตูนไปทำที่บ้านนอนอยู่ที่บ้านของโรซ่าคือทำต่อขนตานะทุกคนค่ะแต่ตูนอะไม่ค่อยอินกับเรื่องการต่อขนตามากเท่าไหร่เพราะว่าตูนเป็นคนชอบเปลี่ยนลุคไง
3 ปีผ่านไปแล้ว
นี่3 ปีแล้วเหรอ ทุกคน 3 ปีแล้วเขามีร้านของตัวเองเลยตูยังไม่มีอะไรเลย เก่งมากเลยอะแล้วตอนนี้ก็คือแบบลูกค้าเขาเข้ามาแบบตลอดคือถ้าเกิดใครมาก็ต้อง book คิวก่อนนะคะทุกคน อันนี้คัดเพชรก่อนเหรอคะต้องเลือกเพชรที่ดีที่สุด
อันนี้เป็น Swarovski แท้เลย
จริงเหรอ
ไม่มี lead นะคะ lead จะอันตราย
และคืออะไรคะ
Lead is like ที่มันมีอยู่ในปากกา
มันจะอันตรายต่อฟันเหรอ
ใช่ค่ะ แต่แบบนี้เราต้องมันไม่มี มันต้องเป็นแบบ lead free เลย
มันตอนดัดฟันเลยอะแบบมันรู้สึกมีอะไรอยู่ในปากเท่อะออยน่ารัก
น่ารักมาก
ทำฟันเสร็จแล้ว เดี๋ยวขนตาต่อเลยค่ะงั้นเดี๋ยวเจอกันตอนขนตาสวยอีกรอบทุกคนค่ะ เป็นไงบ้างคุณผู้ชม เสร็จเรียบร้อยแล้วกับลุคนี้นะคะ ก็เอาจริงๆเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังแต่ละอย่างที่ไปทำมานะ คือผมเนี่ยทำการถอดอันยาวออกแล้วก็ต่อใหม่ใช่ไหมคะ แล้วก็ตัดให้มันสั้นแล้วก็มีไฮไลท์ตรงนี้เพิ่มความสนุกสนาน รู้สึกว่าเป็นยุคแบบ Y2K มากขึ้น เพราะว่า reference ผมก็เอามาจาก Avril Lavigne แต่ว่าอยากตัดผมสั้นเพราะว่าช่วงนี้หน้าร้อนแล้วเวลาสระผมอะกว่ามันจะแห้งอะมันยาก ก็เลยต้องขอสั้นไปเลย กลับมาหน้าม้าแต่ว่าเดี๋ยวก็เบื่อละให้ทายกี่เดือนเดือนเดียวเดี๋ยวกลับไปยาวเดี๋ยวยาวเดี๋ยวสั้นอะไรอย่างนี้อ่ะถ้าใครอยากรู้ว่าราคาเท่าไหร่ยังไงก็ไปถามที่เส้นผมซาลอนนะคะ แต่ว่ายังคงความเป็นผมสีบลอนด์อยู่ ส่วนตัวเป็นคนชอบผมสีบลอนด์มาก อยากเกิดมาเพื่อมีผมสีบลอนด์เลยอ่ะต่อมาเป็นเล็บนะคะ เล็บเนี่ยเป็นแบบว่าสไตล์แบบญี่ปุ่น คือญี่ปุ่นเลยแบบน่ารัก ตรงนี้มีรองเท้าข้างหนึ่งแล้วก็มีห้อยตุ้งติ้ง ตรงนี้ก็มีห่วงอะไรเยอะแยะมากมายคือจะบอกว่าตอนอาบน้ำเนี่ยลำบากมากเพราะเราต้องใช้ตะข่ายตูนชอบใช้ตะข่ายถูตัวขัดตัวอะไรเงี้ย เกี่ยว รู้สึกว่าเป็นอย่างเดียวเลยที่ลำบาก แล้วก็ตอนนอนอ่ะรู้สึกว่าแบบหนักมือ ทาครีมเล็บตีหน้าเจ็บก็เลยต้องค่อยๆทา ต่อมาก็คือฟัน ฟันเนี่ยคือตูนอ่ะไปเอาออกเว้ย คือตอนแรกอ่ะมันจะมีผีเสื้อสีชมพูตรงนี้นะ ถ้าเกิดทุกคนเห็นใช่ไหม ก็ให้เหลือเฮวอยอันเดียว เพราะอะไรรู้ไหม1วันต่อมาตูนรู้สึกว่าเหมือนคนฟันหลออ่ะ เพราะว่าเพชรมันเป็นเพชรสีชมพูอ่ะ มันเป็นเพชรสีเข้มอ่ะ ถ้าเกิดจะใช้เพชรมันใช้ทั้งหมด 4 เม็ดเลยอ่ะ แล้วก็2ฟันอ่ะ ตรงนี้ใช่ไหมล่ะ ถ้าจะติดอ่ะควรจะเป็นเพชรสีสว่าง เช่นสีเงินหรือไม่ก็สีขาวหรือไม่ก็สีทองแบบเนี้ย มันจะดูแบบว่าเห็นไม่ชัดว่ามืด ดูฟันไม่หายอ่ะ ก็เดี๋ยวอาจจะไปแก้หรือว่าไปติดเพิ่มไปเปลี่ยนสีอะไรต่างๆนะคะ ขนตาปลอม สวยสะพรึง ปังเวอร์แบทั้งหมดก็ดูมีความเป็น emo มากขึ้น เพราะว่ารู้สึกว่าปีนี้ตูนอยากเป็น Y2K อยากย้อนกลับไปยุค 2000 อะไรอย่างนี้ ซึ่ง emo ก็เป็นอีกหนึ่งสไตล์ที่ดังมากๆในช่วงนั้นนะคะ ถ้าเป็น generation นี้ก็จะต้องเป็น e-girl e-boy อะไรอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ ก็เดี๋ยวมาแต่งให้ดูกัน e-girl e-boy อะไรอย่างนี้ เชื่อว่าหลายคนคงอยากดูแต่ว่าจบละ เปลี่ยนลุคครั้งใหม่ ไม่ได้เปลี่ยนแค่ผมเจอกันคลิปหน้าค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ตอนนี้ตื่นเช้ามากไม่ไหวง่วง บ๊ายบาย